ตำนานพระเครื่องเก่าแก่แห่งหริภุญชัย ของแท้อายุนับพันปี ตำนานพระเครื่องเก่าแก่แห่งหริภุญชัย ของแท้อายุนับพันปี พระรอด หนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคีซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดถูกค้นพบในบริเวณวัดมหาวันจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นเมืองเก่าของอาณาจักรหริภุญชัยในสมัยโบราณ นับได้ว่าเป็นพระเครื่องคู่บ้าน ตำนานพระเครื่องเก่าแก่แห่งหริภุญชัย ของแท้อายุนับพันปี พระรอด หนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคีซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดถูกค้นพบในบริเวณวัดมหาวันจังหวัดลำพูนซึ่งเป็นเมืองเก่าของอาณาจักรหริภุญชัยในสมัยโบราณ นับได้ว่าเป็นพระเครื่องคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูนที่มีอายุการสร้างกว่าพันปี วัดมหาวันเป็นหนึ่งในสี่พระอารามหลวงที่สำคัญยิ่ง โดยพระนางจามเทวี ผู้ครองนครหริภุญชัยได้โปรดให้สร้างขึ้น ไว้เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองลำพูน นับเป็นพระอารามแห่งเดียวที่มีการขุดพบพระรออดอ ที่มาของชื่อพระรอด มาจากนามผู้สร้างพระฤาษีนารอด ข้อมูลจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยระบุว่าพระรอดเป็นพระเครื่องที่มีอายุนับพันปีนับเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่เก่าแก่ที่สุดที่พบในประเทศไทย พระรอดสร้างโดยพระนางจามเทวีเมื่อครั้งเสด็จจากเมืองละโวมาเสวยราชย์ที่หริภุญชัย จังหวัดลำพูน ในพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม พระนางได้ทรงสถาปนาพระอารามประจำทวารทั้งสี่ของนครขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พระนครเรียกว่าจตุรพุทธปราการโดยพระฤาษีทั้งสี่ได้ร่วมโดยเสด็จพระราชกุศล โดยสร้างพระเครื่องของตนขึ้นและบรรจุในกรุของแต่ละวัดในสี่มุมเมืองเพื่อต่ออายุพระศาสนาและเพิ่มเกณฑ์ชะตาพระนคร วัดมหาวันเป็นหนึ่งในพระอารามทั้งสี่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดลำพูน ภายในวัดมหาวันมีพระเจดีย์ใหญ่ ภายในพระเจดีย์ใหญ่บรรจุพระรอดที่พระสุมนนารถฤาษีเป็นผู้สร้างพระสุมนนานทฤาษีเป็นพระคณาจารย์มาจากทิศ ตะวันตกของพระนครคือจากทุหบรรพตส ดอยอินทนนท์ สานุมหาพล มหาวัน พระรอดมาจากรอดหรือนารทะอันเป็นนามของพระฤาษีนารอดหรือพระนารถฤาษีความหมายว่าความ แคล้วคลาดและปลอดภัย พระรอดที่ขุดพบที่วัดมหาวันพุทธศิลป์อยู่ในยุคกลางของสมัยกรุงหริภุญชัยราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ หลังสมัยทวาราวดีรูป แบบของพระรอดคือพระพุทธรูปประทับพระบาทสมาธิเพชร ท่านั่งขัดเพชร ซึ่งเป็นแบบอย่างเฉพาะของพระพุทธรูป อินเดียฝ่ายเหนือ มหายาน ภายในวิหารวัดมหาวันมีพระพุทธรูปศิลาประดิษฐานอยู่คือ พระรอดหลวง ในตำนานว่าคือพระพุทธสิขีปฏิมาที่พระนางจามเทวีอัญเชิญมาจากกรุงละโวพระรอดหลวง เป็นพระพุทธรูปนูนสูงสมัย ทวารวดีทำจากหินสีดำต่อมาปิดทองสูงประมาณสองฟุต ซึ่งชาวลำพูนเชื่อว่านี่คือต้นแบบให้แก่การสร้างพระเครื่อง พระ รอด มาจากรอดพ้นอันตราย ข้อมูลจากหนังสือ วัฒนธรรมพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เอกลักษณ์และภูมิปัญญาจังหวัดลำพูน พิมพ์เมื่อ ศ ศูนย์จุดสองห้าสี่สี่ ระบุว่าจากหลักฐานทางเอกสารได้กล่าวถึงพระสุเทวฤาษีและพระไสยกกทันตฤาษีได้สร้างเมืองหริภุญชัยและพระได้เชิญพระนางจามเทวีพระราชธิดาพระเจ้ากรุงละโวขึ้นมาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัยและได้มีการกล่าวถึงการสร้างพระรอดไว้ว่าพระฤาษีทั้งสองเห็นว่าพระนางเป็นสตรีอาจจะมีศึกเกิดขึ้นได้จึงได้จัดของไว้เป็นเครื่องป้องกันรักษาผูกอาถรรพ์ไว้ตรงกลางใจเมือง แล้วจัดหาดินลำพูนทั้งสี่ทิศพร้อมด้วยว่านพันชนิดและเกสรดอกไม้มาผสมกันด้วยเวทมนต์คาถาคลุกเคล้ากันแล้วนำมาพิมพ์พระสองชนิดคือพระคงเพื่อความมั่นคงและพระรอดเพื่อให้รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งเมื่อสร้างเสร็จก็ส่งไฟด้วยไม้ป่ารกฟ้าแล้วนำพระคงบรรจุในเจดีย์ทั้งสี่ทิศเพื่อผูกอาถรรพ์และนำพระรอดบรรจุไว้ที่วัดมหาวนารามหรือวัดมหาวันในปัจจุบันนี้ พุทธคุณ พระอานุภาพของพระรอดมีความเชื่อกันว่าพระรอดมีความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังในด้านแคล้วคลาดปราศจากภัยอันตรายและความวิบัติต่างๆ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมได้ลาภผลและคงกระพันชาตรี พระรอดมีพิมพ์นิยมห้าพิมพ์ดังนี้ หนึ่ง พระรอดพิมพ์ใหญ่ สอง พระรอดพิมพ์กลาง สาม พระรอดพิมพ์เล็ก สี่ พระรอดพิมพ์ตื้น ห้า พระรอดพิมพ์ต้อ เกิดขึ้นหลายครั้งพอสรุปได้ดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า มหาเจดีย์ที่ฤาษีสร้างขึ้นถูกฟ้าผ่าพังลงพระรอดที่บรรจุในเจดีย์จึงกระจัดกระจายออกมามีการนำส่วนหนึ่งบรรจุกลับเข้าไปในพระเจดีย์ที่บูรณะใหม่ อีกส่วนมีผู้นำไปบูชาเรียกว่าพระรอดกรุเก่า ครั้งที่สอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เจ้าหลวงอินทยงยศเจ้าเมืองลำพูนเห็นว่าบริเวณฐานเจดีย์ที่บูรณะใหม่มีต้นโพโผล่ขึ้นมาทำให้ฐานร้าว จึงปฏิสังขรณ์ฐานพระเจดีย์ครั้งนี้พบพระรอดอีกชุดหนึ่งประมาณหนึ่งกระเซ้าบาท ตะกร้าบรรจุกับข้าวตักบาตร จึงนำไปแจกจ่ายบรรดาญาติ ครั้งที่สามเป็นผลสืบเนื่องจากครั้งที่หนึ่งและสองจนเกิดประเพณี ขุดหาพระรอดในฤดูแล้ง ระหว่างเดือนสี่เดือนหกของปีสถานที่ขุดก็คือบริเวณโดยรอบวัด เมื่อขุดได้พระรอดพื้นที่การ ขุดก็ขยายกว้างออกไปเรื่อยจนพื้นที่ของวัดเต็มไปด้วยหลุมบ่อวัดมหาวันจึงประกาศห้ามไม่ให้ขุดหาพระรอดอีกต่อไป ครั้งที่สี่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พบพระรอดจำนวนสองร้อยองค์ในบริเวณกุฏิเจ้าอาวาสที่มีการบูรณะ ครั้งที่ห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก มีการรื้อพื้นกระเบื้องพระอุโบสถเพื่อปูใหม่ทำให้พบพระรอดจำนวนหนึ่งมีการนำออกมาเช่าบูชาในพื้นที่เช่นเคย แต่ยังมี การส่งออกไปยังตลาดพระเครื่องในกรุงเทพมหานคร ด้วยพระรอดที่มีสภาพสมบูรณ์เวลานั้นเช่ากันที่ องค์ละ หนึ่งพัน บาท ส่วนองค์ที่มีตำหนิก็ยังมีราคาหลักร้อยขึ้นไป เหตุที่พระรอดลำพูนในพระเครื่องชุดเบญจภาคีเป็นที่นิยมในวงการก็ด้วยความศรัทธาในพุทธคุณพระรอดนั้นได้ฉายาจากวงการพระเครื่องว่าเทพแห่งนิรันตราย เพราะเชื่อกันว่าผู้ที่สวมพระรอดไว้กับตัวแล้วจะไม่ตายโหง ตายผิดธรรมดาด้วยอาการร้ายแรง ดังชื่อพระว่า รอด ซึ่งร่ำลือกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ทำให้ราคาเช่าบูชาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด หลักและไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆ